สวัสดีค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูงานวัดของเมืองฝรั่งซึ่งไม่มีวัด อันนี้ดิฉันพูดเองนะคะทุกคน จริงๆแล้วเรียกว่างานแฟร์นะคะ เป็นงานที่ เอ่อ ทางท้องถิ่นเขาจัดขึ้นมาเป็นประจำทุกปีนะคะ
นี่นะคะ ผู้ใหญ่ก็สิบเจ็ดปอนด์ต่อคนนะคะ วันนี้เรามากันสามคน ตอนนี้เราผ่านเข้ามาแล้วนะคะ ด่านแรกที่เราเจอนะคะ ก็จะเป็นโชว์รถนะคะ น่าจะเป็นตรงนี้น่าจะเป็นของใหม่ โชว์ด้วยก็คือเปิดจองด้วยนะคะ ซื้อขายด้วยอะไรประมาณนี้
ด่านแรกที่เราจะเจอก็เจอของใหญ่เลยค่ะ รถบรรทุกใหญ่ รถเกรดใหญ่ รถที่เกี่ยวกับทางการเกษตรของเขานะคะ เพราะว่างานแฟร์ของเขานี้เป็นงานแฟร์เกี่ยวกับการเกษตรของเขาค่ะ นอกจากรถต่างๆที่ใช้ในทางการเกษตรแล้วนะคะ ก็ยังมีสัตว์หลายชนิดค่ะ ม้า วัว หมู เป็ด ไก่ แล้วก็สัตว์อื่นๆบางอย่างนะคะ แกะ แพะ อะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่งเขาก็จะนำมาในงานนี้แล้วก็ทำการประกวดกันแล้วก็ซื้อขายกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำเป็นตู้ๆแบบนี้แหละค่ะ เอามาตั้งเรียงรายไว้เยอะให้เพียงพอสำหรับผู้คนในงานใช้กันนะคะ ตู้ใหญ่หน่อยก็จะสำหรับคนพิการแล้วก็สำหรับแม่ลูกอ่อนนะคะ
นี่นะคะ บรรยากาศ วันนี้จะยังไม่ค่อยมีเด็กเล็กๆมากนะคะ เพราะว่า โรงเรียนยังไม่ปิดเทอมนะคะ แต่ว่าจะมีโรงเรียนเดียวที่อยู่ในเขตตรงนี้นะคะ ที่ปิดเทอม โรงเรียนอื่นไม่ปิดนะคะ ที่เห็นเป็นพวกเด็กวัยรุ่นเนี่ย ก็จะเป็นพวกที่จบม.ต้นกับจบม.ปลายนะคะ ก็จบก่อนปิดก่อนก็มาเดินได้นะคะ
ถ่ายติดใบหน้าคนอื่นเยอะแยะนะคะ เราจะต้องระวังการละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นนะคะ ซึ่งฝรั่งเขาถือมากๆค่ะ เราตัดภาพมาที่การแสดงที่สนามตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้าง ดิฉันจะมาเที่ยวงานที่นี่เกือบทุกปีค่ะ ยกเว้นปีไหนที่งานไปเจอฝนพอดีก็จะไม่มา ปีนี้เป็นปีที่พิเศษค่ะ เพราะว่ามีอูฐมานะคะน่าจะได้อูฐมาจากทางตะวันออกกลางหรือทางแอฟริกาไม่แน่ใจค่ะ ปกติแล้วทางอังกฤษนี่โอกาสที่จะเห็นอูฐนี่ยากค่ะทุกคน เด็กๆก็จะตื่นเต้นกันค่ะ แล้วก็คนที่ไม่เคยเห็นอูฐตัวจริงก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเมืองหนาวนะคะ ดิฉันไม่แน่ใจว่าในสวนสัตว์เมืองหนาวนี่มีอูฐอยู่หรือเปล่า เพราะว่าไปอยู่อังกฤษก็ไม่เคยได้ไปเที่ยวสวนสัตว์กับเขาค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปสนใจดอกไม้หรือว่าปราสาทสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้เขาก็จะจูงอูฐโชว์ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวสักครู่เขาก็จะมีการแข่งอูฐ เดี๋ยวจะให้ทุกคนฟังเสียงของบรรยากาศจริงๆนะคะ จะได้อินไปกับงานด้วยกันค่ะ
Okay, so first up is Kazakh and Kirsty. Give me a wave, Kirsty. There we go. One, let's go. Oh, and they're off. This is a bit of a warm-up race, don't worry. So Blizzard is very nicely trotting down the track. Come on, Katrina, get some speed out of Bertie. I don't even know if we'll make it at this point. Then give them some cheering, guys. Oh, Bertie sees the camera. Here we go, it's Blizzard going, wow.
ตอนนี้จะเป็นโชว์ นี่นะคะ รถม้าเทียมเกวียน
Well, lovely to see the start of our singles class.
นี่นะคะ เป็นม้าที่ใช้ในการเกษตรนะคะ
So just bringing our agricultural turnouts into line, they shown by
ซึ่งคน อังกฤษในสมัยก่อนเขาก็จะใช้ม้าใน การ
walk, so
ไถนาแล้วก็
coming in at a slightly slower place. The trade always shown at the trot, and the British trot there as they came into the ring.
เทียม เกวียนเหมือน วัวบ้านเรานะ คะ ม้าพวกนี้จะเป็นม้าไซส์ที่ใหญ่มากๆ แข็งแรงมากๆ
จากนั้นก็จะเป็นการแข่งม้ากระโดดแล้วค่ะ ดิฉันพูดถูกหรือเปล่าไม่ทราบขออภัยด้วยนะคะ คือด้วยความที่เราไปเกือบจะทุกปีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ดิฉันก็ไม่ค่อยอยากจะชมอะไรซ้ำๆทุกปีนะคะ อันนี้ก็เป็นการแสดงซ้ำๆทุกปีเช่นกันค่ะ ดิฉันก็เลยปลีกตัวนะคะ ตอนนี้บอกลุงว่าเราแยกกันเดินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเดินไปดูทางมุมอื่นๆของงานดูซิเผื่อจะมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็จะเก็บภาพมาฝาก เพราะว่า ปี สองพันสิบเก้า นี้คือดิฉันเริ่มเก็บภาพวิดีโอต่างๆ เพื่อที่จะเอามาตัดต่อให้ทุกคนได้ชมแล้วนะคะ เพราะว่ามันใกล้เวลาที่จะ ย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยแล้วนะคะ
โซนตรงนี้นะคะก็จะประกวดสัตว์กัน โซนตรงนี้จะเป็นวัวประกวดวัวนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ First prize นี่ของเขานะคะ เบอร์แปด รางวัลที่หนึ่งนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นวัวที่ วัวนมนะคะ
ส่วนเจ้าโครงนี้นะคะ ใครที่ทำฟาร์มอยู่แล้ว เห็นปุ๊บก็จะเข้าใจปั๊บทันที แต่ดิฉันในตอนนั้นงงค่ะว่ามันคืออะไร จนไปสอบถามคนที่เขานั่งขายอยู่นะคะ เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ เครื่องนี้เอาไว้ให้วัวเข้าไป วัวหรือม้าอะไรก็ได้นะคะ เข้าไปแล้วก็สามารถใช้เป็นที่บังคับให้วัวยืน เวลาเราจะชั่งน้ำหนัก หรือว่าเจาะหูหรือว่าให้วัคซีนนะคะ เราก็จะปลอดภัยจากการที่ถูกวัวถีบหรือเตะค่ะ
อันนี้เป็นวัวเตี้ยนะคะ <laughs> วัวเตี้ยๆนะคะ ถ้ายืนข้างๆก็หลังแม่วัวตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณสะโพกเรา เอวเรานะคะ ตัวนี้เพิ่งกลับมาจากพาเหรด คิดว่านะคะ เมื่อสักครู่นี้เขามี Grand Parade ก็คือ พาเหรดวัว พาเหรดรถ พาเหรดอะไรต่างๆ เหมือนจะได้รางวัลมาด้วยนะคะตัวนี้ โอเค นะคะ ดิฉันไปไม่ทันพาเหรดนะคะ วัวตัวใหญ่ วัวตัวเตี้ยมีหมดเลยนะคะ
จากที่มีแดดอยู่ดีๆนะคะ แดดหายค่ะทุกคน จากที่เดินดูวัวอยู่ดีๆ ดิฉันต้องวิ่งหาที่เข้ามุมค่ะ ก็เข้ามาในโดมนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเข้าทางดิฉันเป๊ะค่ะ เพราะว่าข้างในนี้เขาขายต้นไม้ดอกไม้หัวดอกไม้นะคะ เดินไปเดินมาเต็มตะกร้าค่ะทุกคนไม่ไหวละ ถ้าอยู่นานกว่านี้นี่กระเป๋าแบนแน่ๆค่ะ ก็เลยต้องรีบออกจากโดมตรงนี้นะคะ เดินไปสำรวจมุมอื่นๆต่อค่ะ ตอนนี้วัวที่เราเพิ่งไปดูมาก็ทำการเก็บวัวขึ้นรถแล้วก็กลับแล้วค่ะ มุมนี้อาจจะดูไม่มีอะไรน่าสนใจแต่จริงๆแล้วน่าสนใจนะคะ อันนี้อยากจะให้เห็นว่าการทำงานที่มีระบบมีระเบียบแล้วก็รัดกุมนะคะ จะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุทั้งกับสัตว์เลี้ยงแล้วก็กับผู้คนที่เดินอยู่ในงานด้วยค่ะ จริงๆแล้วทุกปีก็จะมีการโชว์รถเก่าด้วยนะคะทุกคน และปีนี้ก็มีการโชว์รถเก่าเช่นกันค่ะ แต่ว่าดิฉันเดินไปไม่ถึงค่ะ เพราะว่าเขาขยายบริเวณงานออกไปค่อนข้างกว้างค่ะ นี่ปีนี้คือปีที่ดิฉันเดินไม่ไม่ทั่วนะคะ ก็เลยไม่มีวิดีโอในส่วนของการโชว์รถเก่ามาให้ทุกคนชม แต่ดิฉันมีวิดีโองานโชว์รถเก่าจากที่อื่นนะคะ เอาไว้จะนำมาตัดต่อแล้วก็มาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ท้องร้องจอกจอกค่ะ ตอนนี้กำลังเล็งว่าจะกินอะไรดี ดิฉันไม่อยากจะกินอาหารฝรั่งนะคะ แต่ว่าลูกชายมองหาร้านค่ะ ลุงก็เดินไปซื้ออาหารให้ตัวเองกับลูกชายนะคะ ส่วนดิฉันนั้นนี่ค่ะ ยำปลาร้าห่อมาจากบ้าน แซ่บคักแซ่บแน่อีหลีค่ะพี่น้อง
The line before going on into trot.
กินยำเผ็ดๆหายเหนื่อยแล้วนะคะ ก็แวะมาดูโชว์อีกเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ
Two smaller ones side by side.
ตอน นี้ดวงอาทิตย์หายไปแล้วค่ะ เหลือแต่ความหนาวเย็นทิ้งไว้นะคะ ดิฉันไม่สามารถอยู่ต่อได้อีกแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มจะคัดจมูกแล้วนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ นี่ก็พยายามตัดเอามาที่ให้ทุกคนได้ดูสิ่งที่น่าสนใจด้วย แล้วก็บรรยากาศรอบๆด้วยนะคะ อันนี้ก็คืองานแฟร์ของเมืองฝรั่งเขานะคะ เป็นงานประจำปี หนึ่งปีจะมีครั้งหนึ่งค่ะ ดริฟ ฟิลด์โชว์นะคะ
Carrying his words,
ของปี สองพันสิบเก้าหวังว่าทุกคนที่ชมอยู่ตอนนี้จะชมจนจบนะคะ
played by Priddy.
แล้วก็ได้ความสบายตาสบายใจได้รับความสุขจากคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย